ทำไมเราต้องกระตุ้นเตือนกันแล้วแล้วเเล่าเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้สูงสุดคืออะไรเราเกิดมาเพื่ออะไรสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้อย่างสูงสุดคืออะไรเราก็พยายามที่จะตอบคำถามมนนั้นสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้สูงสุดคือความไม่ทุกข์ที่ความไม่ทุกข์มันก็ไม่ใช่จะนึกจะเดาเอาว่าเออไม่ทุกข์มันเป็นอย่างนี้แต่ต้องเห็นเหตุว่า ความไม่ทุกข์เป็นอย่างไรแล้วก็ทุกข์เป็นอย่างไรความไม่ทุกข์เป็นเป้าหมายสูงสุดไม่ทุกข์ตลอดไปนะไม่ใช่ทุกวันนี้ขณะน,นี้เดี๋ยวนี้ไม่ทุกข์ตลอดไปไม่ต้องเกิดมาทุกข์อีกถ้ามีการเกิดอีกก็มไม่ต้องทุกข์อีกถ้ามีการไม่เกิดอีกก็ไม่ต้องทุกข์อีกเป้าหมายของเราอันนั้นก็ตั้งใจเป็นเรื่องสําคัญนะตั้งใจเป็นสติตั้งสมาธิให้ดีเพราะเรากําลังทําความเข้าใจเรื่องสําคัญ ที่เราจะต้องไปทามันมีผลต่อชีวิตของเราถ้าเรามานั่งทําไปวันๆโดยที่ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน,นมันเสียหายหลายอย่างต้องงานนี้ต้องได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนั่นคือเราต้องพยายามตั้งสติตั้งสมาธิทําความเข้าใจเราเอาไปทําให้ถูกพอฟังแล้วก็ผ่านไปไม่รู้ฟังกัน <c oughs> กี่รอบกี่หนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทําให้เราเสียเวลาได้ดังนั้นในการ ทำความรู้สึกตัวจะต้องมีความเพียรพยายามที่ถูกต้องด้วยนะถ้ารู้สึกตัวแต่ว่าความเพียรที่เราทำไม่ถูกต้องมันก็เลยเพียนแบบทิ้งๆนะเพราะนั้นในแง่ของนามารรมันก็เป็นลูกปธรรมในฝ่ายรูปธรรมเราทำมาค้าขายทำการ,กรเกษตรทำการอะไรก็ตามมันก็มีผล,ลออกมาเป็นรูกปธรรมให้เราได้อยู่ได้กินได้ใช้ มันก็จะต้องมีความเพียรที่ถูกต้องเหมือนกันความเพียรไม่ถูกต้องก็นํานไ,นไปสู่ความร่มเลวความขาดทุนอะไรก็มากมายต่เพียรไม่ถูกต้องในแง่ของนมามธรรมเหมือนกันเราบางคนปฏิบัติกันมาตลอดชีวิตก็ยังไม่ไปไหนก็มีเพราะความเพียนไม่ถูกต้องเราก็ไม่มีการขนขวายที่จะศึกษาว่าไอ้ทำไมทำแล้วมันไม่ได้ผลก็ต้องมาศึกษากันอย่างจริงจัง ทีนี้เพียนอย่างไรถึงจะได้ผลนะหลังจากที่เรารู้เรื่องของอสติปัาสีย่อให้เหลือสั้นเข้าเหลือสองคือรูปกับนามกายกับใจเมื่อย่อเหลือสองแล้วเราก็ยังเอาไม่ได้นี่โอ้ไม่รู้จะวางเลยนะเหลือสองกายกับใจรูปกับนามมันมีอะไรในกายเป็นทุกข์อย่างไรที่เราปฏิบัติเพื่อให้รู้สิ่งนี้ในกายมันทุกข์อย่างไร เราแก้ไขอย่างไรเหตุของทุกข์ทางกายคืออะไรการดับทุกข์ทางกายเป็นอย่างไรเวลาวิธีการดับทุกข์ทางกายเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็าจะทําความเข้าใจลึกให้แจ่มแจ้งว่าทุกข์ทางกายรู้ว่าความไม่สมดุลของอิเดียบทความไม่สมดุลของการกระทําความไม่สมดุลของอารมณ์ความไม่สมดุลของอ อินฟ้าอากาศความไม่สมดุลของอาหารที่บริโภคเข้าไปความไม่พอดีการกระทาไม่มากเกินไปก็เป็นเหตุของความทุกข์ทางกายคิดอารมณ์ที่มันไม่ดีมากเกินไปก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกายอากาศที่หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกายอาหารที่มากเกินไปน้อยเกินไปก็เป็นเหตุของทุกข์ทางกาย เหตุถึงรูปทางกายมีสี่อย่างนี้ทีนี้เราจะมาปรับยังไงให้การกระทําพอดอีความคิดอารมณ์ที่พอดีที่ถูกต้องอากาศปรับให้พอดีหนาวขึ้นมาก็หาผ้าห่มหาอะไรบาบัดให้มันไม่หนาวเกินไปถ้าร้อนเกินไปก็หาวิธีที่จะต้องมีอะไรบาบัดให้ร้อนพอทนได้ความกข์ทางกายก็ถูกแก้ไขนะ หนึ่งในความผู้ทางกายอีกทางหนึ่งความไม่สมดุลของการกระทําเรียกว่าเอริบอร์สีคือกายกรรม <c oughs> ปรับอีบทไม่พอดียืนเดินกนไปนั่งเดินนั่งนานเกินไปเดินนานเกินไปนอนนานเกินไปเนี่ยนี่เขาเรียกว่าความไม่พอดีของกายกรรมความไม่พอดีของอารมณ์หรือจิตหรือนามก็คือไม่รู้จักบรรเทาในส่วนที่มันอพอใจเกินไป ไม่พอใจเกินไปแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เมื่อทาไม่เข้าใจก็ทําไม่ถูกต้องตัดความเกินไม่ไ,มได้เราไปแช่ไปจมไปติดอยู่ในความสบายไม่สบายแล้วก็ไม่รู้วิธีแก่อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดตัวการแปรปรวนในร่างกายร่างกายก็ไม่สบายอาหาร ก็เช่นเดียวกันถ้าทานมากเกินไปก็อิ่มมากเกินไปก็ไม่สบายหิวมากเกินไปก็ไม่สบายเหยืออาหารไม่ถูกธาตุเกินไปก็ไม่สบายทําให้เกิดการแปรปนปวดท้องปวดไส้อืดอัดนะอย่างนี้ก็ความแปรปวนของคาว่า,ากรรมจิตอุตุอาหารความไม่พอดีของทั้งสี่ประการนี้เป็นเหตุของทุกข์ทางกายนะ ทีนี้มาดูว่าเราจะป้องกันทุกทางจิตได้อย่างไรก็มีหลักเหมือนกันนะหลักว่าหนึ่งอะไรที่เป็นเหตุของทุกทางกายให้ระวังถ้าเราไม่ระวังในทุกทางกายมันก็จะเข้าสู่จิตคือทุกทางจิตต้องให้ระวังอะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกทางจิตได้บ้างความสบายเกินไป เปทุกทางจิตได้อย่างไรเพราะสบายเกินไปแล้วมันแช่มันจมความแช่ความจมก็นําไปสู่ความง่วงความชอบและความหลงในอารมณ์แล้วก็เผลอนี่เพราะเราไม่ระวังความทุกข์ทางกายแก้ไขบ,บําบัดความทุกข์ทางกายไม่สมดุลก็ให้เกิดไปพอใจไม่พอใจในจิตทีนี้ เมื่อเราเระมัดระวังเต็มที่แล้วมันก็ยังเผลอเกิดจนได้เพราะอะไรเพราะสติปัญญาของเรายังไม่สมบูรณ์มันก็มาใช้กฎที่สองเมื่อรู้ว่ามันเผลอเกิดก็ต้องจัดการตัดทันทีแก้ไขทันทีบำบัดทันทีเช่นนั่งนานเกินไปเผลอทำให้สบายง่วงซึมหรือหนักก็ปรับออก การปรับอกคือตัดคือประหารคือขจัดคือบำบัดนี่คือตัดที่สมุทยัยนะทุกต้องระวังสมุทัยต้องบำบัดต้องตัดต้องแก้อันที่สามให้ปรับให้เสมอต้องปรับเปลี่ยนให้อยู่เสมอเสมอและปรับเปลี่ยนอย่างรู้ เหตุรู้ผลรู้กลรู้กายเข้ามันว่าทําไมมันจึงไม่พอดีแล้วปรับแล้วการตั้งใจปรับเมื่อปรับพอดีแล้วมันก็เกิดความปลอดโปร่งเบาสบายแล้วก็ตามดูแลความปลอดโปร่งเบาสบายนั้นให้เป็นไปทั้งทางกายและทางจิตอันนี้สี่อย่างหนึ่งเฝ้าระวังสอง เมื่อระวังเต็มที่แล้วมันไม่ได้ก็ต้องจัดการเอาออกไปเมื่อจัดการออกออกไปได้แล้วก็ต้องสร้างกำลังสติปัญญาที่จะต้องมาปรับให้มันพอดีสี่ก็คือเมื่อปรับให้พอดีแล้วรักษาความพอดีนั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เนี่ยอันนี้ก็กฎของการนั่นใช่ว่าสัมมาประธานเพราะนั้นสติปัะญาสี่จะ มีผลก็ต้องตามด้วยลักความเพียรที่ว่าสัมมาวายามะสี่ประการนี้อืเอาจจะเห็นว่ามันมันไม่ยากนะแต่ว่าความที่เรายังไม่คุ้นนะเพราะเราอยู่กับความเคยชินมาตลอดชีวิตของเราเนี่ยมันไม่คุ้นที่จะมาทําแบบนี้ดังนั้นมันก็เหมือนการมาศึกษาใหม่ศึกษาในเรื่องใหม่เมื่อศึกษาเรื่องใหม่เราก็ต้องเอาใจใส่ว่าเออเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นลูปธรรม ฝ่ายเดียวนะมันเป็นเรื่องของนามธรรมด้วยในส่วนของการศึกษาที่เ <trabajando> ป oh no? ็นรูปธรรมเนี่ยเราทําของเราจนว่ามีอยู่มีกินมีหลักมีฐานพึ่งตัวเองได้มีการศึกษาเรียนรู้อะไรที่เป็นรูปธรรมมาเดินทำมาหากินถ้าเป็นเรื่องของรูปเรื่องของฝ่ายกายแต่พอพอมาที่จะทําให้จิตของเรานมีที่พึ่งงาศัยมีความสบายเหมือนกายบ้างเราก็ต้องมาเรียนเรื่องของ นามนะพานามมีลักษณะอย่างไรนามมีความรู้กายความรู้สึกทางกายเนี่ยที่เราสวดไปเมื่อกี้ว่าเรื่องเวทนานะความรู้สึกที่เป็นเวทนาก็มีสามอย่างสุขรังเวทนังเวทยิยาโนเมื่อรู้สึกสบายก็ให้รู้ว่ารู้สึกสบายนะทุขังเวทนังเวทยามีติประชาติให้รู้ชัดๆั คือว่าน้ความรู้สึกสบายนะให้รู้ชัดๆว่าสามิสังสุขังเวทนางเวทิยามโนความรู้สึกสบายเนี่ยมีเหตุกระตุต้นให้เกิดมันไม่ได้เกิดเองก็ให้รู้ชัดๆว่าไอ้ความรู้สึกสบายเนี่ยมันมีเหตุกระตุ้นให้เกิดเช่นความสบายตามีรูปสวยๆกระตุ้นให้เกิดความชอบใจความสบายตา ความสบายหูเสียงเพราะเป็นเหตุให้เกิดความพอใจอความสบายจมูกกินที่หอมก็เกิดความพอใจถ้าไม่กินขี้วัวขี้ควายช่วยมาก็รู้สึกอึดอัดไม่พอใจก็ให้รู้ชัดๆว่าเออเนี่ยมันกินขี้วัวรู้สึกได้กินวาหลายวันแนละ้วขี้วัวนะมึใส่ข้อกอัวอยู่ใกล้ๆนี่นเะเช้ชาๆมาได้กินเป็นประจำนี่ความสบาย ลิ้นสักพักหนึ่งเราก็จะได้รับอาหารถูกปากถูกรสก็รู้สึกสบายก็ทานได้เยอะพอยใจถืออาหารไม่ถูกปากไม่ถูกรสรู้สึกไม่อยากทานไม่พอใจนี่ที่เราสวดมามันในเรื่องนี้เท่านั้นนะแต่ว่าเราไม่ได้ถอดบทไม่ถอดบทเรียนออกมาแล้วก็เลยตีบทไม่แตกนึกว่าเป็นเรื่องสวดอะไรก็ไม่รู้สับไปสับมา แต่คนจริงก็เป็นการตอกย้ำจะเป็นภาคคนละภาษาเท่านั้นเองแต่บังเอิญว่าจะมาได้เรียนภาษาบาลีมาด้วยมันก็เลยถอดบทเรียนตรงนี้ได้อืมอันนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องของอส่วนที่เป็นเรื่องของเหยื่อที่กระตุ้นให้เกิดความพอใจในส่วนที่กระตุ้นให้เกิดความไม่พอใจทัาน,นก็บอกว่าทุกขังเวนางเวทิยะมาโนเมือ่อเมื่อมีความรู้สึกไม่สบายขึ้นมา ทุขังเวทนาเวทียามีติปะชาะดีให้รู้ชัดๆว่านี่คือความไม่สบายความสบายไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความสบายแต่ความสบายคือความไม่สบายเนี่ยให้รู้ชัดๆแบบเนี้คําว่าปะชานาติคือรู้ให้แจ่มแจ้งรู้ให้ชัดเจนรู้ให้สว่างคําว่าปะชานาติบางครั้งมันเกิดของมมนเองเนี่ยความรู้สึกไม่สบายเนี่ยมไม่รู้มาจากไหนนะบางครั้งมันมีสิ่งกระตุ้น ความไม่สบายตาได้ด no <c oughs> ูรูปที่ไม่ถูกตาความไม่สบายหูได้ฟังเสียงที่ไม่ถูกหูความไม่สบายจมูกได้กลิ่นที่ไม่ถูกจมูกความไม่สบายลิ้นได้อรสที่ไม่อร่อยความไม่สบายกายได้สัมผัสที่หนาวเกินไปร้อนเกินไปความไม่สบายใจได้อารมณ์ที่ไม่ถูกใจเนี่ยความไม่สบายมีส่วนก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ ที่ไม่น่าพอใจเป็นอา mith ท่านะนว่าสามิสังทุกขังเวทนังเวทยามีติประชานาติเป็นอามิตรคือเป็นเหยื่อล่อให้เกิดบางทีอันที่สามท่านบอกว่าอาทุกขะมะสุขังเวทนางเวทยามโนบางครั้งทั้งความพอใจไม่ความใจความสุขความทุกข์ก็ไม่ได้มีเหตุนะแต่ว่ามันเกิดความรู้สึกเศร้าความรู้สึก เหงาความรู้สึกเส็งโดยที่ไม่มีสาเหตุบางครั้งมันก็เกิดท่านก็บอกว่าอุทุกขมกรสวงเวทนาเวทยามีติประชายให้รู้ชัดชัดนะให้รู้ชัดชัดว่าไ,ไอความไม่ชัดระหว่างสุขทุกข์เนี่ยก่อให้เกิดความไม่ชัดให้รู้มันมัวมเบอร์เบอมันสลืมสลือจะว่าสุขก,ก็ไม่ใช่จะว่าทุกข์ก็ไม่ใช่แต่ว่าเราหลงะ หลงไปอยู่กับอารมณ์อื่นแต่บางครั้งไอ้ความโมโมเบลก็มีเหตุให้เกิดสามิสังอทุขะมาส,สขังเวทนังเวทยามีติประชานาติเมื่อมีเหตุให้เกิดความรู้ไม่ชัดก็ให้รู้ลงไปชัดๆอีกทีหนึ่งกระตุน้นความรู้สึกให้มันชัดก้นอีกทีหนึ่งดูซ้ําลงไปอีกทีหนึ่ง,ง,งว่าอะไรกันแน่เนี่ยที่เกิดเนี่ยดูลงไปชัดๆลักษณะนี้ท่านบอกว่าเนี่ยคือเวทนาทั้งหมดให้มันมีความหนึ่งความรู้สึกสบาย ความรู้สึกไม่สบายความรู้สึกไม่ชัดที่ทั้งที่เกิดขึ้นเองและทั้งที่มีเหยื่อล่อให้เกิดอันนี้คือหลักแต่ว่าถ้าเราไม่รู้รายละเอียดชัดเจนที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์อย่างนี้เราก็ดูมั่วๆไปงั้นแหละไอ้ความมั่วๆอย่างนี้มันก็เป็นโมหะตลอดท,ทั้งทงที่ปฏิบัติภาวนาอยู่แต่ทําไมมันไม่ไปหน้ามาหลังปฏิบัติสามปีห้าปีก็ยังเหมือนเดิม ก็ว่าเราทาด้วยโมหะไม่ได้ทําด้วยปัญญาเราไม่ต้องการรับรู้รายละเอียดลังเกียดว่าเออน,นี่เป็นทฤษฎีอันนี้เป็นวิชาการอันนี้เป็นบาลีลังเกียดไปโน่นเลยไม่ยอมนําไปพินิจพิจารณาคร่ครวญให้มันชัดว่าอะไรเป็นอะไรความแยบคายก็ไม่เกิดโยนิสโสมนสีการก็ไม่เกิดแต่ปัญญามันจะมาจากไหนอ่ะอันนี้คือเหตุว่าทําไมเราต้องแจ้งในรายละเอียดเพื่อให้ทําด้วยความเข้าใจ นะเวลาเราไปทำเราก็จะรู้สึกเต็มใจทำรู้สึกตั้งใจทำรู้สึกเห็นความสำคัญแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินจะขยับกระเย่นเคลื่อนไหวเข้าไปใส่ใจกับมันนี่คือผลของการที่เราเข้าไปรู้จักในรายละเอียดเราจะใส่ใจในส่วนหน่วยเล็กๆของการกระทำนะทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดมาจากหน่วยเล็กที่สุดแหะ แล้วมันก็ขยายไปเรื่อยๆเ,เพราะนั้นเราต้องการที่จะขจัดในส่วนที่มันหยาบๆซึ่งเป็นผลเนี่ยอย่างความไม่สบายเนี่ยเป็นความรู้สึกที่หยาบละความรู้สึกสบายเป็นความรู้สึกที่ละเอียดความรู้สึกที่ไม่ชัดมันก็เป็นละเอียดยิงด่งลงไปอีกเราก็ตามรู้ทั้งสามเลยมันไม่ชัดเป็นยังไงทําให้มันชัดชัดแล้วออกมาเออนี่มันสุขเออ,อนนี้มันทุกข์ชัดพอเห็นชัดเราจะเอาอะไรล่ะจะเอาสุขเลยทุกข์เหลือไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็สามารถจะเลือกได้ละเพราะเห็นชัดเหมือนกับเราไปเลือกของในในตะก,กร้าตะบุงที่มันมีทั้งกแกลบมีทั้งข้าวสารมีทั้งข้าวเปลือกมีทั้งรำปนก็อยู่เนี่ยแล้วเราจะเลือกเอาอะไรถ้าเราเห็นไม่ชัดเนี่ยเราก็เอาทั้งหมดเวลาไปกินกินทั้งเปลือกทั้งรำทั้งข้าวสารอ่าไปหุงไปต้มก็กินไม่สนุกละที่เนี่ยเพราะเราไม่ชัดว่าอะไรเป็น เปลือกเบี้เป็นแกบอะไรเป็นลำอะไรเป็นเม็ดข้าวสารที่ยังไม่ได้ปอกเวลาเราไปลงสีลงสีที่ไม่ดีเนี่ยมันมีกากเยอะเลยใช่ไหมเหมือนกันเมื่อการไข้ครควนการพิจารณาที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่สามารถกันกรองเอาตัวอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นความรู้สึกทางกายอะไรเป็นความรู้สึกทางจิต อะไรเป็นความพอใจอะไรเป็นความไม่พอใจเราไม่สามารถจะไปแยกนี่ให้ชัดเจนได้มันก็รวมรวมมั่วๆไปอย่างนั้นเหมือนกับข้าสารที่สีออกมามันมันปนกากปนแก่ปนรำเราไปกินก็ไม่อร่อยเหมือนกันถ้าเราแยกสภาวะเหล่านี้ออกมาไม่ชัดเวลาอะไรมากระทบปั๊บเราไม่มีการแยกแยะให้เห็นอะไรชัดเจนแล้วก็เอาทั้งหมดเลยรวบทั้งหมดเลย จิตมันก็ไม่สบายแล้วเพราะมันเอาทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งชั่วทั้งง่วงทั้งเกาทั้งเบื่อทั้งขี้เกียจไปปนกันหมดเลยไม่ได้แยกสภาวะเห็นว่าเอออันนี้มันเบื่อนะมันเป็นอย่างนี้ดูมันให้ชัดชัดเอออันนี้มันง่วงนะมันเป็นอย่างนี้ดูให้มันชัดชัดอันนี้มันฟุ้งซ่านนะมันเป็นอย่างนี้ดูให้มันชัดชัดอันนี้มันสงสัยนะดูให้มันชัดชัดดูชัดัปอย่างปาก็อันไหนไม่ต้องการดึงออกไปเอออันนี้ความป่งเบาสบายเออเราต้องการเอา ดูแลรักษาไว้เหมือนเราเอาเลือดเขาเขาสารล้วนๆมาหุงมาต้มมันก็กินสบายกินอร่อยไม่เกิดโทษนะนี่เหตุของการทําการวิจัยเพื่อให้เลือกเออเลือกเฟ้นคําว่าวิจัยยะเนี่ยแปลว่าเลือกเฟ้นเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่เราต้องการออกมาเอาสิ่งที่ได้พึงปรารถนาออกไปความง่วงเราไม่ปรารถนาแต่มันเกิดอ,ะอ่ะทำไงเราก็เลือกเอาส่วนที่ไม่ง่วงออกมา ความเบื่อเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาแต่มันก็เกิดมาด้วยกันเพราะเป็นธรรมชาติปลาทั้งตัวนียมีเต่นเนื้ออย่างเดิมเป็นไปไม่ได้กพราต้องมีก้างมีขี้มีเก็ตใช่ไหมแต่เวลาเรากินเราต้องเลือกข้าวมันมีต้งเป็นข้าวเปลือกมาก่อนนะเราจะกินเราก็ต้องมาคัดเลือกมาผ่านลงสีมาผ่านลงบทนะเหมือนกันตัววิปัสสนาที่เราทำนะมันก็เหมือนกับลงบทลงสีเพื่อการคัดเลือกแต่ในละ รา,ายละเอียดที่จะไปคัดเลือกอย่างไรออกมาเป็นสภาวะที่เราพึงปรารถนาเนี่ย,ยต้องใช้รายละเอียดทางสติปัญญาเพราะฉนั้นเราจึงสั่งสมสติปัญญาไม่หยุดไม่หย่อนเพราะมันใช้มากนะมันใช้มากทำไมจึงใช้มากก็เรามืดมานานเราต้องใช้ไฟสปอร์ตไลท์ไฟฉายเยอะก็จึงเตรียมนะ ้องเตรียมไว้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่การทํากรรมฐานการตามกําหนดรู้เหตุผลเพื่ออะไรเหตุผลว่าเพื่อการเตรียมสติปัญญาให้พร้อมที่จะคัดเลือกและรองรับสิ่งที่มากระทบทางกายทางใจเราตลอดเวลากระทบตลอดเวลาลืมตาปั๊บก็เห็นแล้วรูปสวยไม่สวย,ช,วยชอบไม่ชอบพอพูดปั๊บก็ได้ยินแล้วเสียงเพราะไม่เพราะใช่ไม่ใช่ กลิ่นในรสสัมผัสก็ลักษณะเดียวกันซึ่งจะต้องมีการคัดกันเลือกการใช้อยู่ตลอดเวลาในะเรื่องของวัตถุเนี่ยเรายังใช้บางครัง้งบางคราวที่จําเป็นแต่แงี้ยของนมามธรรมมันตลอดเวลาเลยทีเดียวมันตลอดเวลาอันนั้นเองเราก็ต้องมีคุณสมบัติพิเศษอย่างที่กล่าวมาคุณจะต้องมีความรักที่จะทำและมีความขยันหมั่นเพียรที่จะศึกษา เพราะนั้นในคุณสมบัติห้าประการของนักปฏิบัติจะต้องมีศรัทธามีความเพียรคศรัทธาคือมีความรักระบวกฉันทะวิริยะเข้าไปอืมฉันทะวิริยะเข้าไปฉันทะเข้าไปความรักศรัทธาในความเชื่อแล้วก็รักที่จะทำแล้วมีความเพียรเพราะนั้นในฉันทะสี่กับตัว อีสีห้าคล้ายกันฉันทะคือความศรัทธาอันเดียวกันวิริยะและวิริยะในอีสีห้าก็มีวิริยะในอธิบายสี่ก็มีวิริยะเพราะฉะนั้นเราก็ถอดออกมาใช้ว่าเ,ออเพียรที่จะทําขยันยกขยันเดินขยันกําหนดขยันตามรู้ขยันตามรู้ไม่ว่าอีาบทเล็กๆน้อยๆตามรู้ได้หมดนะจะขยับซ้ายย้ายขวา ตามรู้ตามรู้อย่างมีความศรัทธาไม่ใช่ถูกว่าอาจารย์บังคับบอกให้รู้อาจารย์บอกให้ทําไม่ใช่แต่เราเข้าใจแล้วเลยจึงทาลงไปว่าอไอ้การตามรู้นี่นะมันช่วยให้จิตอยู่ปัจจุบันได้ง่ายาถ้าไม่ได้ตามรู้จิตมันออกจากปัจจุบันได้เร็วได้ออกไปไวเพราะฉะนั้นการตามรู้ชัดๆทาให้จิตกลับมาอยู่ปัจจุบันได้ง่ายขึ้น เมื way, ่อจิตปัจจุบันได้ง่ายขึ้นก็ไม่เป็นภาระที่ต้องแบกความคิดที่เป็นอดีตอนาคตกายก็เบาจิตก็เบาเมื่อกายเบาจิตเบามันก็เข้าเป้าหมายว่าจะทําให้เกิดสติปัญญาเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาได้ง่ายถ้ากายหนักจิตหนักเป็นเหตุใกล้ให้เกิดโมหะเกิดอวิชชาได้ง่ายถ้ากายเบาจิตเบาเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติปัญญาได้ง่ายเราก็าถึงได้ตามดึงจิตกลับมาอยู่ปัจจุบันเพราะจิตปัจจุบันแล้วกายเบาจิตเบา พอจิตออกปัจจุบันปับ๊บกายหนักจิตก็หนักแต่เราเนื่องจากอยู่กับมันจนชินเรารู้สึกไม่รู้สึกหนักอะไรเวลาเราคิดนะแต่เวลาปฏิบัติไปนานๆเราจะรู้ว่าโอ้มไม่อยากจะคิดเลยคิดทีไรมันหนักทีนั้นไม่ว่าคิดดีคิดชั่วเหมือนกับเราจะดื่มน้ําเนี่ยถ้าใช้แล้วเนี่ยเราก็ถือไว้เงี้ยดีไหมฉันชอบเลยเกินน้ามันเนี่ยก็ถือกอดไว้เงี้ยเราจะไปทําอะไรได้ใช่ไหมพอใช้เสร็จแล้วจบแล้วก็คือหมดหน้าที อันนี้ของดีนะก็ใช้แต่จบแล้วก็ต้องวางอันนี้ของไม่ดีไม่ได้ใช้แต่ว่าเอามาพิจารณาว่าจะทำงานให้มันออกไปก็ต้องถือวาพอล้างเสร็จมูลนิธิก็เก็บไว้เหมือนกันมั้นทั้งดีทั้งไม่ดีเป็นเพียงใช้เ,เพียงเ,เพียงชั่วคราวแก้วนี้อาจจะใส่ทั้งยาและใส่ทั้งของของอร่อยเนี่ยพอดื่มเสร็จแล้วก็วาง ความดีและไม่ดีความคิดดีไม่ดีก็ใช้แล้วก็ปล่อยวางแล้วล้างจิตให้สะอาดไว้เหมือนแก้วเนี่ยไม่ว่าของดีไม่ดีใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างแก้วให้สะอาดเอาไว้เพื่อมันจะพร้อมที่จะใช้ในข่าวต่อไปจิตของเราเหมือนกับประจําวันมันคิดทั้งดีและไม่ดีพอคิดแล้วก็ทิ้งไปเพื่อให้จิตมันว่างพอจิตมันว่างมันพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ต่อไปได้นั่นถ้าบอกว่าทําไมถึงว่าชําระจิต ในวันมาฆ้าเมาื่อวานเนี่ยสภาวป,ประสากระนังถ้าไม่จําเป็นอย่าเอาแก้วไปใส่ของไม่ดีกุสลุกุสละซูประสาทาาถ้าจําเป็นอเอาแก้วไปใส่ของที่ดีแต่ทั้งของดีไม่ดีชําระจิตให้ผ่องใสคือล้างแก้วให้สะอาดใช่พร้อมที่จะไปใส่สิ่งใหม่นั่นคือความหมายสามประการในคําสอนแต่เราเนื่องจากเราถอดบทเรียนไม่เป็นเราดีความหมายไม่ออกเราก็มุ่มัม่วไ้งั้นแหละมันไม่ชัดนะดังนั้นวันนี้เราจะต้องไป ทำตัวนี้นะเรื่องเปลี่ยนนิริบทด้วยสติสัมปยะบวกกับของเมื่อวานเรื่องของสติสัมปยมะเมื่อวานก่อนวันแรกสติวันที่สองสวันที่สามวันเนี้เอาไปทำโดยปรับโดยใช้สติสัมปะยะต,ตลอดแล้วก็การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยขึ้นอยู่ความสามารถของแต่ละคนนะที่เขขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายที่จะศึกษาเรียนรู้ให้ Tim